เสนอ ตอนที่ 5 เรื่อง ชีวิตในวัยหนุ่มแบบท่านพ่อลี หลักคิดหาเหตุผล ความเชี่ยวชาญกล้าหาญเสียสละเฉียบคมเด็ดเดี่ยวกล้าแกร่งเข้มแข็ง กตัญญูรู้คุณ และมีปัญญาเป็นเลิศ คืออุปนิสัยของท่านพ่อลีธรรมทโรโดยแท้ ท่านพ่อลีธรรมทโร ท่านมีนิสัยที่แตกต่างจากคนทั่วๆไปราวฟ้ากับดิน ท่านช่างคิดคิดทะลุปรุโปร่ง ช่างพินิจพิจารณา ช่างชอบใช้ปัญญาไตร่ตรอง เพราะนี่เป็นส่วนแห่งบุญที่ก่อตัวจนกลายมาเป็นองค์ท่าน ท่านเป็นผู้มีบุญหนุนส่งให้มาเกิด ย่อมมีความคิดที่แตกต่างออกไปจากนิสัยของคนธรรมดาทั่วไป ท่านทำอะไรมักจริงจังตั้งใจ เพราะบุพเพชาติ ท่านเอาความดีเติมใส่ในจิตใจไว้มาก ดังคำที่ว่า สุขเป็นผลมาจากการทำความดี ผลแห่งการกระทำความดี ย่อมสอดคล้องกับเหตุผลทำให้เกิดสติปัญญา เมื่อสองขาท่านยืนหยัดมั่นคง จึงมองเห็นสายทางที่ยาวไกลได้ตั้งแต่วัยเด็ก ในวัยเด็กท่านมีนิสัยที่แปลกแตกต่างจากเด็กทั่วไป บางทีต้องถูกผู้ใหญ่ดุด่าว่ากล่าวอยู่บ่อยๆทำให้เขาคิดว่าท่านเป็นคนอวดดีแต่แท้ที่จริงแล้วท่านมีดีที่จะอวดมากกว่า ท่านพ่อลีธรรมทโร เล่าชีวประวัติของท่านในช่วงนี้ไว้ว่า พออายุได้11 ปี เรามีความคิดแตกต่างจากคนวัยเดียวกันว่า ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เราจะทำไม่ได้ ยกเว้นเรื่องเดียวที่จนใจเป็นที่สุดนั้นก็คือ เรื่องเลือดในอกของแม่ที่เราดูดดื่มเข้าไปนั้นสุดปัญญาที่เราจะหามาตอบแทนท่านได้ ในปีนั้นเอง แม่ท่านได้ถึงแก่กรรม นับเป็นการสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่ ท่านเล่าว่าเราแอบไปนั่งน้ำตาไหลอยู่ในกลางทุ่งนา มีน้องเล็กๆคนหนึ่งเป็นผู้หญิง ได้พยายามเลี้ยงดูกันมา ส่วนคนอื่นๆเขาโตแล้ว ต่างก็พากันแยกย้ายไปทำมาหากิน ยังเหลือแต่พ่อกับเราและน้องต่างพากันทำนาเป็นอาชีพ พออายุ12 ปี ได้เรียนหนังสือไทยพออ่านออกเขียนได้ เราเรียนก็ไม่เก่ง สอบชั้นประถมก็ตกเสียอีกคิดว่าช่างหัวมันปะไร ถึงจะสอบตกแต่จะไปเรียนจนครูให้ออก พออายุได้15 ปี เรามีคติธรรมฝังแน่นในหัวอกหัวใจ3อย่างคือ 1. จำนวนคน 80 หลังคาเรือน ในหมู่บ้านเดียวกันนี้ เราจะไม่ยอมให้ใคร มาเหยียบหัวแม่ตีนเป็นอันขาด 2. ในบรรดาคนที่เกิดปีเดียวกัน เราจะไม่ยอมแพ้ใครในเชิงหาเงิน 3. ถ้าอายุยังไม่ถึง 30 ปี เราจะไม่ยอมมีเมีย เราจะต้องมีเงินอยู่ในกระเป๋าของเราให้พอเสียก่อน จะไม่ยอมแบมือขอใครกิน ถ้าจะมีเมียต้องเป็นผู้เลือกเอง ใครจะมาคุมถุงชนไม่ได้ และผู้ที่จะเป็นเมียจะต้องมีพร้อมทั้งรูปสมบัติ คุณสมบัติและสกุลสมบัติ ในที่สุดอายุ 17 ปี เราจึงได้ออกจากโรงเรียน สมัยนั้นมักขัดอกขัดใจทะเลาะกับพ่อบ่อยๆ คือพ่อต้องการให้เราทำการค้าขายชีวิตสัตว์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเอามากๆ เช่น ไปหาซื้อหมู วัว ควาย มาขายให้เขาเอาไปฆ่าเป็นต้น พอถึงเทศกาลงานบุญประจำปี อยากจะไปทำบุญกับเขาบ้าง พ่อก็คอยขัดขวางเสมอ กลับบอกให้ไปทำไร่ทำนาเสีย ในเรื่องนี้ทำให้เราอารมณ์เสียบ่อยๆ บางวันน้อยใจ เราไปนั่งร้องไห้อยู่กลางทุ่งนา นึกในใจว่าเราจะไม่อยู่ในหมู่บ้านนี้อีกต่อไป แต่ก็ต้องอดทนอยู่ไปก่อน ต่อมา นับว่าโชคดีที่พ่อได้มีเมียใหม่ ชื่อว่าแม่ทิพย์ พ่อสนใจแต่เมียใหม่ ไม่ค่อยมายุ่งวุ่นวายอะไรกับเรา ตอนนี้ค่อยสบายใจขึ้นหน่อย ทางแห่งการแสวงบุญก็เปิดกว้างขึ้น เมื่อเราอายุได้ 18 ปี ออกเดินทางจากบ้านมาหาพี่ชาย ซึ่งทำงานอยู่ที่ตลาดหนองแซงจังหวัดสระบุรี มาพักอยู่กับพี่ชาย บอกพี่ชายให้ไปเยี่ยมพ่อบ้าง พี่ชายก็ไม่พอใจ เราจึงหนีออกจากบ้านพี่ชาย เดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ เที่ยวแสวงหางานหาเงิน เพราะคิดอยู่เสมอว่าเงินเป็นของคู่กับชีวิต ในวัยหนุ่มฉกรรจ์นั้น เรามีความรู้สึกว่าตนเอง ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เสมอเช่น มีเพื่อนฝูงแนะนำชักจูงไปเที่ยวผู้หญิงก็ไม่สนใจ เพราะเรื่องผัวผัวเมียเมียคิดว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ไม่ใช่เรื่องของเด็ก ตั้งใจเอาไว้ว่า ถ้าเรามีความสามารถเลี้ยงดูได้อย่างน้อย3ชีวิตขึ้นไป เราจึงจะยอมเกี่ยวข้องกับผู้หญิง ยังมีข้อรังเกียจอยู่ข้อหนึ่งคือ เวลาเป็นเด็กเริ่มรู้เดียงสา ถ้าได้เห็นผู้หญิงตั้งครรภ์จวนจะคลอด ทำให้เกิดความรู้สึกทั้งเกลียดทั้งกลัว กลัวทั้งการเกิด กลัวทั้งการตาย คนทางภาคอีสานเวลาจะคลอดลูกมักจะเอาเชือกผูกบนขื่อบนแป โยงลงมาแล้วเอามือโหนปลายเชือกร้องโวยวายด้วยความเจ็บปวดหน้าบิดคอเบี้ยว เราไปเห็นเข้าต้องเอามือปิดหูปิดตา นอนไม่หลับเพราะภาพแห่งความน่าเกลียดน่ากลัวนั้นติดตา เรื่องเหล่านี้มีความรู้สึกขยาดมาตั้งแต่วัยเด็กเมื่ออายุได้19ปี เหมือนมีอะไรมาสะกิดใจ ให้มีความคิดนึกถึงทางบุญและทางบาป เราไม่มีนิสัยในการทำบาป ตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุ20ปีได้เคยฆ่าสัตว์ใหญ่ตายเพียงครั้งเดียวคือฆ่าสุนัข เหตุที่ต้องฆ่ามันนั้นจำได้แม่นยำว่าวันหนึ่ง ขณะนั่งรับประทานอาหารอยู่ลานหน้าบ้าน แล้วเอาไข่ไปหมกไว้ที่กองไฟ สุนัขก็มาคาบเอาไข่ไปกินเสีย ด้วยความโกรธจัดจึงลุกขึ้นคว้าท่อนไม้ตีหัวสุนัขตายคาที่พอมันตายก็เสียใจเป็นอย่างมาก คิดกลัวว่า เราได้ทำบาปใหญ่แล้วคราวนี้ แล้วจะมีวิธีแก้บาปครั้งนี้โดยวิธีไหนหนอ คิดไปคิดมาจึงไปค้นคว้าหาหนังสือธรรมะเก่าๆมาอ่านท่องจำคาถากรวดน้ำไหว้พระสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้สุนัขตัวนั้นทุกวันใจดีใจชื้นขึ้นมาบ้าง แม้ตอนนั้น เราอายุยังไม่มากนักแต่ก็ได้เคยคิดไปเสียหมดทุกอย่างในเรื่องทางโลกคิดคิดไปเท่าใดก็ไม่เห็นจะมีวันจบสิ้นลงได้ ส่วนเรื่องการงานแม้เป็นงานของผู้หญิงเราจะต้องทำให้ได้ทุกอย่างตั้งแต่ทอผ้าปั่นฝ้ายหุงข้าวต้มแจง แต่จะทำได้ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะ ถ้าเราทำไม่ได้ เราจะไปสอนคนอื่นบังคับคนอื่นไม่ได้อำนาจทั้งหมดมันอยู่ที่ความรู้ความสามารถและความจริงของเรา สมัยเป็นเด็กหนุ่มเราเป็นคนค่อนข้างคิดมากคิดถึงขนาดที่ว่าถ้าหากเราจะต้องไปอาศัยอยู่บ้านใคร เมื่อลงเรือนไปแล้วจะต้องให้เขากวักมือเรียกหา เราจะไม่ทำสิ่งใดให้เขาเกลียดเลยเมื่อเราพ้นไปแล้วคำคนนินทาคำเดียวจะไม่ให้มีตามหลังเราต้องสร้างอำนาจให้มีในตัวเหมือนสะสมดินระเบิดเอาไว้กระสุนปืนถ้าไม่มีดินระเบิดมันก็ใช้ทำลายอะไรไม่ได้ คนที่เป็นบ่าวเขาก็เพราะตัวไม่มีอำนาจที่จะเป็นนายเขา ส่วนคนที่เขามีอำนาจเขาก็สามารถชี้นิ้วให้คนอื่นทำอะไรอะไรก็ได้ ถ้าเราไม่สร้างอำนาจให้มีในตัวเราแล้วเราก็จะต้องเป็นบ่าวเขาตลอดไปเป็นทาสกิเลสตัณหานั่นเอง เราต้องสะสมความดีในตัวเพื่อให้ได้ทาสกายสิทธิ์คือมโนมยิทธิ ถ้าเราเป็นนายมีอำนาจใช้เขาได้ เราก็จะได้นั่งนอนสบายปลอดภัยคุณความดีเกิดขึ้นได้ทางจิตใจ ถ้าใจไม่ดี ความดีทางกายกับความดีทางวาจามันก็ไม่ดี ความดีเห็นได้ง่ายที่สุด แต่มันเกิดได้ยากที่สุดเช่นกัน นิสัยใจคอระยะนั้นเราคิดว่า ถ้ามีโอกาสก็อยากจะบวช เพราะอยู่บ้านก็หาเพื่อนถูกใจไม่ได้ มาอยู่ที่วัดก็หาไม่ได้อีก เหมือนโลกทั้งโลกมันร้อนรุ่ม วันหนึ่งจึงปรึกษาพ่อ